หายังน้อคุณยายกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยกำลังว่าสิตำอันนี้มกไก่
โอ้
เกลืออันนี้นะ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้าเด้อ
เกลือ
พบพ่อกับแม่ใหญ่จื
สบายดีพี่น้อง้มกไก่ป่าขออันเนยก็จักได้มาแต่ทางใด
น อืมหมกไก่ป่าพี่น้องเอ้ย
นี่คือปลาแดกพี่น้อง
นี่เบิ่งไก่เลยยายเพิ่นใส่ หมกไก่ใส่ยังแม่
ไก่ปี
โอ
นี่คือสุรส
้ หมกไก่ใส่ปีว่าซั่นอืม ตอนนี้ลุกขึ้นมานั่ง เห็ดนั่นเห็ดนี่แล้วได้เพิ่นแม่ใหญ่จื้นเพิ่นแข็งแห้งขึ้นหลายแล
มกไก่ใส่ปี้
ว
มกกินแรงนี่แหละ
อืม <laughs>
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยากมันมืดครึมๆจังได๋เนาะ
หัวมืดได้ไรพื้นขึ้น
กล้องเฮาก็ได้ อืมครึมๆลมว่าซั่นค่ำตะเวน
เขาก็ขึ้นอายแล้วบ่หรือย่างลูก
เพิ่นกำลังตำตอนนี้ เป็นอะไรสีหน้าแม่ใหญ่จื้น หืม
จักแหละมันไงขึ้นก็ได้
เป่งปัง เป็นได้แม่ ดีขึ้นหลายเติบอยู่บ่
เออ
อื
ไปแล้วเศร้าแล้ว
ม เศร้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เศร้าก็ชอบเห็นดอก คือว่าเอาแหละ ความตายซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความหนุ่ม ความตายความเจ็บไข้ซ่อนอยู่ในความแก่
แมน
มันซ่อนอยู่ในเฮานี่แหละบ่ฮู้มือตายดอกตายมือใด
แมนแมน แต่ว่าชีวิตที่ยังเหลือก็ใส่ให้มันคุ้ม แล้วก็ให้มีประโยชน์แล้วก็อยู่
เอ้ยตามปีใส่กับไก่
ให้มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดยังมีชีวิตอยู่กับเอออย่าเคร่งเครียดอะไรยังไรแบบอยู่ให้มีความสุขอืม
ไก่พอเนย
เพิ่นใส่อีกหน่อยหนึ่ง
เป็นยังไง
ยานมันบ่แซ่บ
อ้าวคือป้าป้าลี่เอาเมื่อไร เออ
<laughs> ผู้หนึ่งเอาเมื่อผู้หนึ่งมาเอา
แม่มันไหลอึกกระตึกอยู่
<laughs> โอ้ย
เมื่อไรได้ยาย
ผู้หนึ่งอันเอาเมื่อผู้หนึ่งมาเอามาอีกว่าซั่น <laughs> ผัวเมื่อก็ไม่ได้บอกกันเนาะ <laughs> มาจังได้ยาย
จักแล้วขาขาหนึ่งตองซะก่อน
อยากซีมเบิ่งบ่ โอ้
เขาทุกจังสิหนึ่งเอ้ย
อืมแม่ยายเจนใส่หอม
หอมบัวกำไฟ นะ ไฟตู
ผักตู่ผักผักนางตู่ใบวังลักเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไป
กับใบพักบัว
เพื่อความหอมแล้วก็แซ่บเนาะพี่น้อง ไก่ป่าเนี่ยเขาจะว่ามกแซ่บแท้ๆได้
ว่านี่เลย
พอเนยดอก
มันอยู่
นี่แม่ยายจืนเพิ่นกำลังมกเนาะตอนนี้
เห็ดมุกใหญ่ดอกแม่อยากเอาไปขายนำ
อืม กินคันได้ลายมกก็กินแหน่คายน้ำพะนะ
หกสิบบาท
หมกไก่ป่าพี่น้องเอ้ย พออาเนยเพิ่นเอามาแต่บ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่น พอบ้านเพิ่นเป็นดง เป็นดงแล้วสิมีไก่ป่าเนาะมีอันคลองป่าพี่น้องเอ้ย
ไก่ป่าน่ะบ่ได้ว่าเป็นหมู่อยู่
อืม
แม่ป้ายนั่น แรงยำยาบอยู่
แตกสวด
ต่างขาวหู อยู่
เอาได้จังหวัดต่าง
แค่หมูมันได้ขาวมามิมามิ
อืม ตอนมกพี่น้องเอ้ย
ทำสีมืดแล้วโอ้ยพอเห็นหงเห็นเหืองแล้วเมื่อเช้าผู้ใดจังสิขาย เขาบอกกินเบิดก็ได้
อืม จันกินเบิดเด้ <laughs> จะเห็ดแสบไรยันกินเบิดเด้แม่เอ้ยบ่ได้ขายดอกเฮาเบิ่งคักแล้ว บ่ต้องขายดอกว่าให้ลูกให้หลานกินนี่แหละ
หวยได้จะได้ขึ้น
ทิศยัง ทึนค่าน้ำมันบ่
ค่าน้ำมันฮะดิ
โอ้เติมห้าสิบพันพอเด้อเด้อ
น่ะแล้วยังว่าน่ะ
ห้าสิบพันก็อันเท่าไรเลยเดือนนี้ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งร้อย ห้าบาทสิบบาทนี่แหละ เงินก็ขึ้นขึ้นลงลงพี่น้องเอ้ยไล่เงินก็บ่เป็นเลยเดือน
เป็นลงเป็นลงอยู่ยังก็ได้
แม่น บางทีไปหันค่าแบบแบบนึงไปหันแลกเปลี่ยนแบบนึงไปวันหนึ่งอีกแบบนึงแล้วเงินมันก็เลยแบบ คนที่ไล่เงินกีบเงินบาทคือมันก็งงๆเลยพี่น้องเอ้ย งงๆเลยตอนนี้ ก็สิประมาณร้อยร้อยบาทเนาะห้าสิบพัน
อร่อยบาทนะเก่านะ
แม่น นี่เมื่อนี้ยายขึ้นมาทำอาหารให้กินพี่น้อง ตอนเป็นนะโอ้ย
โอ
คนจนสาพอแหละ
้ยแม่ก็ว่าแม่สิบ่ยั่งแล้ว
เฮาก็จนแบบว่าสิบ่ยั้งว่าจังซ่าพี่น้องเอ้ย
เป็นกับบ่มีหมองหันใจ
ก็พอตอนนั้นนะคนแบบเนาะแม่เนาะ คนตายหลายอะเรียรอนะช่วงนั้นนะคนตายหลายหลาย บ้านใดโซแป๊บเดียวตายแบบโซแป๊บเดียวตาย ตายหลายเลยพี่น้องเอ้ยจนแบบ ป้าปีนี้เนี่ยเรียรอเลย บัดแม่ใหญ่จืดแบบมาเจ็บป่วย คนอื่นเขาก็สิเว้าอยู่ดอกว่าโอ้บ้านน่ะก็โซ บ่ยั้งเลยแหละเขาเจ้าคิดอยู่แล้ว สุดท้ายเพิ่นก็ยังมีบุญนะเด้เพิ่นยัง เจ็บป่วยเพิ่นก็ยังรอดมาได้กับได้กำลังใจดีๆจาก ลูกหลานเนาะแล้วก็ เอฟ ซี เนาะหาคอยให้กำลังใจแม่ใหญ่จืดเนาะ
โอ้ยขอขอบพระคุณละลายเด้อพวก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
แม่น เอฟ ซี เพิ่นเห็นแม่ใหญ่จืด
เป็นห่วงนะแม่ใหญ่จื้นก็ได้
นั่งยิ้มนั่งหัวไปนี่เพิ่นก็เออดีใจไปนำเลยเนาะ
โอ้ยขอบพระคุณละลายเด้อ
ตอนเจ็บป่วยนะโอ้ยเพิ่นให้กำลังใจเข้ามาหลาย
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ อย่าถูกอย่าจนเด้อพี่น้องเป็นหมโพมไส้แม่ใหญ่จื้นแน่
แม่น
ใกล้อยู่ใกล้ก็ได้
<laughs> เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆรวยๆปังๆแม่ใหญ่จื้นเพิ่นกะขอบคุณเนาะที่ให้กำลังใจเพิ่นตอนที่ว่าเพิ่นเจ็บป่วย
ขอบพระคุณละลายเด้อ
เพิ่นก็มีกำลังใจดีๆเนาะ
จื้นกะเศร้ามากกะย้อน เอฟ ซี นี่แล้ว ให้กำลังใจแม่ใหญ่จื้น
แม่น แล้วก็แนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ
โอ้ย
แล้วก็ไปกินยมกินยาก็ถือแน่ถือหม้อเจาะแน่
กินยมกินยากะถือ
บอกให้แม่นว่าบ่ดิ้นบ่ล้นนะนะแบบว่าเออไปบ่อนหนึ่งบ่อนหยังเลยแบบเขาว่านั่นนั่นนี่แหละ เศร้าหั้นนะนะแม่อย่าไปนะมันก็คือสิบ่ บ่เศร้ามานั่งคงหมกแบบนี้เนาะพี่น้อง ขนาดไปบ่อนเดียวเลยเออคือว่าจบแล้วฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วจบแล้วรักษากับ ตามหมอผู้เดียวน่ะคือแบบ คือสิจักสิอะไรเลยเนาะ อันนี้ก็เลยไปหลายบ่อนหลายที่หลายทางแน่ กินยาเพิ่นจัดให้แล้วเออกินไปกินมาแล้วก็ ว่าถือว่าดีว่าไข้แล้วก็ไปยืนเอามาใหม่ คุมื้อนี้แม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็ยังกินยาอยู่
กินยาอยู่ของมือ
เพราะว่ายารักษาหัวใจเนาะเพิ่นเป็นโรคหัวใจผิว อาการเมื่อยเพิ่นก็ ไข้ดีขึ้นพี่น้องดีขึ้นหลาย เพราะว่าตะกี้เพิ่นสิวูบตลอดและสิเมื่อยตลอดเนาะ อันนี้ยังว่าแบบว่าเออแบบ เมื่อยคนปกติเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เมื่อยเนาะ อืม
แต่เห็นเวียงนักพอได้ได้
แม่นหัวใจนี่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
เห็นเวียงนักนี่ก็เมื่อยไว้ซาเป็นไหวๆเขาเลย
แม่น
ไปเห็นเวียงนักนี่บ่ได้เลย
คนเป็นโรคหัวใจก็สิแบบนี้แหละ ก็สิเมื่อยไวเมื่อยง่ายเพราะว่าเหือเฮาออกก็ได้แม่ แปลว่าเหือเฮาออกหลายมันก็สิเมื่อยไว
โรคหัวใจโรคไตเลย
อืม
รับชมกันอยู่
แต่ก็ยังดีแล้วได้มานั่งคงหมกเนี่ย
หลายโรค
ตอนนั้นนะโอ้ย จนบ่จักลายพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย จนรั่วไปเบิดทุกอย่างกันนะ เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะตอนนี้ก็ กิกกี้ได้ยังนะฮะน้ำตาลบ่ อืม กิกกี้ หน้าใหญ่คือไม่ใหญ่คักมาอยู่ใกล้ๆกันมึงด้วย ผู้ใดเลี้ยงก็คือผู้นั้นเนาะ <laughs> แม่ใหญ่จืดได้เลี้ยงนะเออแม่ใหญ่จืดเลี้ยงขึ้นมาได้กิกกี้เอ้ย หน้าตาคือแม่ใหญ่จืดเลยบัดนี้ แต่กี้นั่นกิกกี้เนี่ยมักไห้กิกกี้ ซุนอูก็บ่ได้แม่ใหญ่จืดจนหายโอ้ยว่าซั่น มึงไปจับเดินทั้งใกล้ๆนั่นแหละแม่มึงสิตื่นว่าซั่น <laughs> กิกกี้อะไรอะไรวะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้น้อยหนึ่งหาย
พักกันแย่งนะบอลนะลูกหลา
ไปไหมล่ะ
มาให้หน้านี่ใกล้ๆนี่นี่นี่
ไป
ความพันหัวแจ้หัวนี่
เก็บผักขะแยงสิมาแกงหน่อไม้พี่น้อง
บอลมันไหลน้ำไหลลงไปนี่เอาโลด
แกงหน่อไม้แล้วก็สิหนึ่งนี่แหละนี่หนึ่งไก่เนาะ หมกไก่
แกงยังได้ลูกไว้หน่อไม้น้ำเย็น
คิดจะกินไหมเอ่ย สดร้อนๆคือสิคัก
น่าใส่หัวน้ำมันเมสิเก็บใจ
ของเน่าๆจะแม่นมักแม่อเนยนี่ มีอยู่ในเฮือนนี่แหละ <laughs> กินมันแห้งกับบ่ใส่แล้วเนาะ
มาเบิงมาเบิงมาเบิง สาม
จักมุกแม่
สี่ ห้า
ตอนเห็ดกินกันสิประมาณนี้พี่น้องเจ้าน้อยก็เก็บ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 แล้วก็เรียบร้อย
เจ็ด
กะสิสะประมาณนี้เนาะตอนเห็ด
แปด ได้แปดโมกลูกเอ้ย
ได้เป็ดมุกบ่อืม
แปดโมกน้อย
อืม ไว้มุกป่ะนี่
อ้าวยับไปตั้งไว้วางน้ำถ้วยเขาแล้วก็ตั้งปึ๊กลงโลด
อืมโอ้แม่ใหญ่จื้นสิห่อข้าวต้มใส่ข้าวใหม่พี่น้อง
ใส่เขาไว้ พอเปลี่ยนน้อยๆน้อยๆน้อยๆใส่ในมักถั่วถ้าอยากก็กิน
อื ม อื ม ไอคิวก็ เมื่อบ้านแล้ว
เป็นห่วงแต่น้ำมังหำอะไรจักเป็นอะไรบริโทษถามบังบ่
เห็นในคลิปอยู่ยังบ่ได้โทรถามแล้วไปเบิ่งหมอลำเรื่องเมื่อคืนนี่สอดแจ้งนอกพี่น้องเอ้ย นอนจนค่ำ จะมาลงคลิป <laughs> บ่ได้ไปแต่ดนเลยเนาะ กิกกี้ไปเก็บผักขะแยงพี่น้องพูดอยู่ไกลๆพอ บรรยากาศตอนนี้ก็มืดเลยพี่น้องเอ้ย เอาเลยเด้อเฮาก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี อุ้ยทองผ้านี่เขาเขาเจ้าเอิ้นไว้ยังก็แม่ ลิงตากผ้าอ้อมให้ลูกซะบ่
อืม
เออ ลิงตากผ้าอ้อมให้ลูกนะ
กบกี่เดือนละจังมันออกจังมันค่ายคือนี่บ่ได้เบิ่ง
ฮะ
กบกี่เดือนจังมันออกจังมันค่ายบ่ได้เบิ่งเลย
กบกินเดือนป่ะเมื่อคืนนี่นะ
อืม
เออกบกินเดือนเอ้ามันสิแดดสองคนบ่กบกินเดือนนี่
เสียช่องหนแล้ว
โอ้ปีหน้านี่แดดสองคนได้นี่
เสียช่องหนคนกองใจดอกพี่หนานี่
โอ้ยขนาดบ่มีกบกินเดือนยังคนยังมันยังลายใจเลยบ่ว่าว่าสองใจแหละ คนของเมื่อนี่นะ เสียใจบ่ค่อยได้ดอก ตัวเก่ง <laughs> ไปเลยพี่น้องอุ้ยท้องฟ้านะ สีแบบ งามอ่ะดิ มืดแล้ว